พบรักวันเก็บดูก เก็บดูกวันนั้นเฮาเห็นหน้ากันตอนค่ำ อ้ายเดินเข้ามาถามว่าน้องคนงามมีแฟนแล้วไป น้องก็เลยตอบว่าน้องนี้บ่ทันมีผู้ใด เลยนัดดูหนังกับอ้าย ศึกษาดูใจกันมาเนิ่นนาน อ้ายให้สัญญา สิฮักกันจนวันเผาดูก <laughs> น้องก็สร้างใจผูกสัมพันธ์กับอ้ายแล้วนะ แต่มาวันนี้อ้ายชวนไปหาพระบิดา <laughs> น้องเลยเว้าขึ้นว่า ถ้าสิไปหาพระบิดา เฮาเลิกกันสา ยนี่นะคะเพลงพบรักวันเก็บดูกนะคะ แล้วก็ฮักสลายบุญใหญ่เขาสากนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่แบบดีมากเลยอ่ะ เออ นี่แหละเป็นอัลบั้มของหนูกับพี่ลำเพลินนะคะ ก็พบรักวันเก็บดูกนะคะ เลิศบ่ล่ะ เลิศบ่ <laughs> แล้วเห็นอีหยังเลยเนี่ย